สนับสนุนโดยฮาตาริ Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่ คณะนักโบราณคดีมณฑลเหอเป่ยทางตอนเหนือของจีนเปิดเผยการค้นพบจารึกโบราณพร้อมอักษรจีน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ตัว ซึ่งมีอายุย้อนไปถึงยุคราชวงศ์หมิง ปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลตงซานเจ้าเขตหนานเหอ เมืองสิงไถ จารึกจากปี หนึ่งพันหกร้อยหก ดังกล่าว ยาวและกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร หนา สิบเจ็ด เซนติเมตร และทำขึ้นจากหินบลูสโตน โดยมีการยืนยันว่าเป็นจารึกบนหลุมฝังศพของพ่อแม่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่มีชื่อว่าหลี่รั่วกุย จารึกโบราณนี้บันทึกการย้ายถิ่นฐานของครอบครัว การสืบทอดและการขยับขยายวงตระกูล ตลอดจนเรื่องราวชีวิตของเจ้าของหลุมฝังศพ ซึ่งยังเผยภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่ตอนใต้ของเหอเป่ยในห้วงเวลานั้นหลานเจี้ยนฮุยผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ในสิงไถกล่าวว่าจารึกข้างต้นถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีและบันทึกข้อมูลเอาไว้มากมายทำให้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สำหรับการศึกษาทางการเมืองวัฒนธรรมและชีวิตทางสังคมในพื้นที่ตอนกลางและใต้ของเหอเป่ยยุคราชวงศ์หมิง